จะเป็นยังไงถ้าโอกาสในการแสดงความรักครั้งสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด
ที่การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญ คุณเชลเจ้าของร้านผัดไทยคุณยาย เสนาวิลล่า แฮปปี้แลนด์กับสูตรผัดไทยโบราณกว่า 70 ปีที่สืบทอดมาจากคุณยายผู้เป็นที่รัก
ซอสผัดไทยร้านนี้นะครับมีความน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมหลักอยู่เพียงแค่2อย่างเท่านั้นนะฮะนั่นคือน้ำมะขามเปียกซึ่งน้ำมะขามเปียกที่ได้มาเนี่ยคุณเชลคั้นเองแบบวันต่อวันทำให้ได้รสชาติเปรี้ยวสดใหม่อยู่เสมอและใส่เต้าเจี้ยวเพื่อให้ได้รสเค็มกลมกล่อมเคี่ยวอีกเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะแต่น้ำซอสผัดไทยร้านนี้เข้มข้นเนื้อสัมผัสแน่นและมีกลิ่นหอมอ่อนๆตัดกันกำลังดี
อีกหนึ่งทีเด็ดของร้านนะคะก็คือไข่เป็ดไร่ทุ่งค่ะที่ส่งตรงมาจากจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นเป็ดที่เลี้ยงตามธรรมชาติทำให้ไข่ที่ได้มาเนี่ยไร้สารเคมีปลอดภัยไม่มีกลิ่นไม่เหม็นคาวมันหนึบและมีสีแดงเข้มเป็นประกายค่ะ
แม้ว่าผัดไทยร้านนี้นะครับจะมีส่วนผสมอันน้อยนิดนะแต่ว่าความอร่อยเนี่ยผมให้เต็ม10ไม่หักเลย ด้วยรสชาติที่กลมกล่อมมาพร้อมกุ้งขาวเนี่ยไซส์กำลังดีไข่เป็ดแผ่นบางสวยทานคู่กับกากหมูเจียวอร่อยเข้ากันสุดๆ
ร้านผัดไทยคุณยาย เสนาวิลล่า แฮปปี้แลนด์ กรุงเทพมหานคร การันตีโดย The Spoon 1 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.